สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bunny Care for You ทุกเรื่องควรรู้สำหรับกระต่ายนะครับ วันนี้ผมกับแพรรี่ก็จะมาสอนทุกคนนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ฝึกกระต่ายอย่างไรให้เชื่องนะครับ โอเคเดี๋ยวผมปล่อยเขาก่อนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปกระต่ายไม่ชอบไปอุ้มนะครับ ผมแค่เอาเขามาเข้ากรงแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับวิธีฝึกกระต่ายให้เชื่อง ฝึกกระต่ายให้ทำตามที่เราสั่ง สอนทริคต่างๆ ให้กระต่ายทำตามนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ วิธีการฝึกสัตว์เนี่ยมันก็มาจากหลักวิทยาศาสตร์นั่นแหละนะครับ มาจากนักจิตวิทยาที่ชื่อว่าอีวานพาสลอฟนะครับเขาเป็นนักจิตวิทยาที่เป็นเจ้าของทฤษฎีกฎแห่งการเรียนรู้แบบคลาสสิกนะครับ กฎแห่งการเรียนรู้คลาสสิกก็คือ เหมือนถ้าเราเอาเนื้อมาเนี่ยให้ให้ให้สุนัขดมให้เห็นแล้วเขาก็จะแบบน้ำลายไหลอยากกินเนาะ อันนี้ก็คือมันไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรก็คือเนื้อมันอยากกินโดยตรงอยู่แล้วไม่ต้องสร้างเงื่อนไข ทีนี้ถ้าเราลองเอากระดิ่งมาสั่ง ไม่ใช่ให้เนื้อกระดิ่ง หมามันก็ไม่สนใจสิเพราะมันไม่ไม่รู้สึกว่าแบบฉันอยากกินกระดิ่ง แต่เมื่อเราเอาเนื้อ ให้ก่อนแล้วเร็วๆก็แล้วเราก็ให้กระดิ่งสั่นตามอย่างเงี้ยครับ เราผูก condition ผูก เงื่อนไขเข้าด้วยกัน ต่อไปทำเรื่อยๆบ่อยๆ จนต่อไปเนี่ยถ้าเราแค่สั่นกระดิ่งเนี่ยนะครับ หมามันก็จะรู้สึกอยากกินแบบเอ้ยฉันอยากกินอะไรอย่างเงี้ยก็น้องก็จะน้ำลายไหลแล้วก็อยากกิน ซึ่ง คนเราเนี่ยก็เรียนรู้จากหลักวิทยาศาสตร์นี้ และเอามาประยุกต์ใช้กับการฝึกแบบอื่นๆนะครับ โดยใช้ อาหารนั่นแหละครับเป็น เป็นของรางวัลเนาะในการ ในการหลอกล่อเขานะครับ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมฝึกยังไง
อย่างที่ผมบอกไปนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ของรางวัลนะครับ เวลาน้องทำตามที่เราฝึก เราก็ต้องให้ของรางวัล ผมก็จะเลือกใส่กล่องเล็กๆไว้เนี่ยนะครับ ในห้องผมจะมีอยู่สามกล่อง จะวางไว้ทั่วๆห้องนี่แหละ พอเรียกปุ๊บมาผมก็ให้น้องจะได้แบบ ได้กินทันทีถ้าน้องทำตามที่เราพูดเนาะ นะครับ
ก็ในตอนฝึกแรกๆอะครับ น้องอาจจะไม่เข้าใจเนาะ แต่ก็อย่าไปดุไปตีน้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
Hand.
ไม่ได้นะครับให้ใช้ความอดทนและลองทำซ้ำ
Hand.
ใช้การทำวนไปวนมา เดี๋ยวสักวันน้องเขาก็เข้าใจนะครับ ไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ
Come here.
ทีนี้มันก็จะมีปัญหาคือแบบบางทีเราฝึกยืนเนี่ยน้องก็จะยืนขออาหารทั้งวันเลย
Up. Up.
เราก็ต้องเพิ่มนะครับ เป็นการเพิ่มเป็นเสียง เขาจะได้รู้ว่าเขาจะยืนเองไม่ได้ต้องมีเสียงเราด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีการฝึกสัตว์เลี้ยงของเราง่ายๆนะครับ ลองไปใช้ฝึกกันดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ